เตรียมตัวให้พร้อม โปรลีกรอบออฟไลน์ ที่จัดใหญ่ขึ้นรองรับคนได้มากขึ้น มันสะใจกว่าเดิม
แชมเปี้ยน3สมัยติดทีมแรกของประเทศไทยแบคอนไทม์
พบกับงานออฟไลน์เกม RoV สุดยิ่งใหญ่ RoV Pro League 2023 Winter รอบชิงชนะเลิศ มันใหญ่สะใจกว่าเดิม รองรับผู้ชมมากกว่า 6,000 คน โอ้โห วันที่ 21 และ 22 ตุลาคมนี้ ที่ไบเทคบางนาฮ98 ประตูเปิดเวลา 10 โมงตรง พิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมงาน 1,600 คนแรกของแต่ละวัน รับฟรีเสื้อ RoV ลายพี่เคนและน้องทีลิ และโค้ดสกินถาวรโอ้ยอย่าลืมไปเข้าร่วมงานกันเยอะๆนะ
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย